สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะใน อี พี นี้ค่ะคุณขา อี พี ที่ เก้าสิบหก แล้วนะคะ วันนี้พี่บีเสิร์ฟนะคะคุณ งานนะคะผ้ายีนปัก ผ้ายีนงานปักนะคะ งานปักสวยๆ detail เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ วัดหน้าผ้าได้ สี่สิบสอง นิ้วเท่านั้นนะคะ รอบอก สี่สิบสอง ความยาวค่ะ ยี่สิบแปด ตัวยาวคุมสะโพกนะคะคุณขางาน detail เป็นนะคะ งานปักสวยๆแบบนี้เลย แขนเป็นแขนข้อศอก คุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะคะ งาน pattern ตัวนี้ดีไซน์รุ่นนี้นะคะ แจ้งแอดมินมาได้เลยค่ะ สีค่ะ เราจะมีนะคะตัวนี้พี่บีเรียกนะคะ สีอ่อน สีอ่อนนะคะคุณขา นี่ ให้ดูช้าๆ ชัดๆ อีกหนึ่งรอบว่านะคะ detail เขาปักได้ดีมาก ปักได้สวยมากค่ะนะคะ กับราคาเท่านี้เลย สีอ่อนนะคะ ตามมาด้วยพี่บีใส่สีกลางค่ะ อ่อนกลางนะคะ แล้วตัวนี้เราเรียกนะคะ สีเข้ม สามสีด้วยกัน คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบสีไหนสีอะไรนะคะ โทรก็ได้ค่ะ ทักลิงก์ Line แอดมาก็ได้ แจ้งแอดมินว่านะคะ อี พี ที่ เก้าสิบหก ค่ะ อยากได้สีอ่อน อยากได้สีกลาง หรืออยากได้สีเข้ม แจ้งแอดมินมาได้เลยนะคะ คุณขา พี่บีนะคะจะมีนะคะลงคลิปแบบนี้ทุกวันนะคะ มีงานสวยๆ ลายผ้าเก๋ๆเสิร์ฟคุณลูกค้าทุกวันนะคะ ใครชื่นชอบนะคะ คุณขาลวดลายไหน pattern อะไร ทักกันมาได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ พี่บีมีไลฟ์สดแล้วนะคะ คุณขาในช่องทางนี้นะคะ มีทุกวันค่ะ คุณที่คุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่เคยติดตามพี่บีนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้กันนะคะ เวลาพี่บีลงคลิปหรือไลฟ์สดนะคะ คุณจะเห็นพี่บีนะคะ ในเอ่อมันจะเด้งนะคะ หาคุณลูกค้าเลยค่ะเอ่อต้องบอกว่าช่องทางการสั่งซื้อของเรานะคะ ถ้าเป็นไลฟ์สดเนาะจะมีนะคะสามช่องทาง คือนะคะโทรศัพท์ค่ะ เบอร์โทรหน้าจอตอนไลฟ์สดเลยนะคะเอ่อลิงก์ Line แอดค่ะ คือลิงก์ที่เราดูกันอยู่นะคะ แล้วก็นะคะคุณขาหน้า YouTube เลย อันนั้นคือไลฟ์สด มีไลฟ์ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ จันทร์ถึงเสาร์นะอ่ะอาทิตย์ก็มีนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าไลฟ์สดเมื่อไหร่คุณจะเห็นพี่บีนะคะ ในทุกๆวันเลยค่ะ ตามมาด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อพี่บีก็แจ้งคุณลูกค้าแล้วนะคะ การจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งพี่บีจะเป็นนะคะเอ่อถ้าเป็น หนึ่งถึงสาม ตัวเนาะจะอยู่ที่นะคะ สี่สิบ บาท หนึ่งถึงสาม ตัวอยู่ที่ สี่สิบ บาท แต่ถ้า สี่ ตัวขึ้นไป up level ขึ้นไปไม่ว่าคุณจะสั่งห่อเล็กกล่องใหญ่ได้หมดนะคะเหมาเหมารวม หกสิบ บาทเท่านั้น เก็บปลายทางค่ะ ถ้า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ ขอเก็บปลายทางเพิ่ม สามสิบ บาทค่ะนะคะ เพราะว่าเป็น สามสิบ บาทที่เป็นค่าบริหารจัดการของทางขนส่งเขานะคะคุณใครสนใจใครชื่นชอบนะคะ พี่บีก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกัน เรามาจะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ